ถ้าผมขึ้นเวลสิบได้ก็จะเป็น 6 Umbral หก Invoke บึ้ม วิความโหด ความโหดมาละ ขอที่หนึ่งเหอะตอนนี้มันบอร์ดมัน cap แบบไม่รู้จะ cap ยังไงแล้วทุกคน ไม่ไหวปะ เหมือนจะไม่ไหวเลยว่ะ Fucking shit สามร้อยแต้มยัง สองร้อยเก้าสิบ ขอบคุณมาก เฮ้ย Umbral ปะล่ะ ทำไมมันมีแต่ comp แบบ comp ไม่ win เอาวะ I don't get it อะ คอกมอนี่ดีอยู่นะ เล่นคู่เล่นคู่ alune โอ้ ไม่ใช่ฟอร์จูนแน่นอน level up เนี่ยดีสุด คือไม่ได้มีความเข้ากันเลยเลย แต่มันสองดาว มันก็เล่นเล่นไปเถอะ Slam Titan พร้อมเล่น Duelist เหรอ หรือ Umbral I don't know <coughs> ขอโทษทีผมยังไออยู่ โอ้ ของแสง น่าสนใจ อุ้ย ขอแบบ double kill บึ้ม เป็นไง โดนบึ้ม Umbral let's go Midnight Siphon ไม่ได้ด้วย Prismatic นี่ Porcelain แน่นอนเหรอ ขออนุญาต mark ตัวเดี๋ยวคลาม อุ้ย โดนไปดิ ขาดบาทหนึ่ง sniper คณิตไปให้มอสให้มอสเลยโอ้โหไม่มีอันนี่เลย เซ็งอ่ะ ไม่มีเอชื่ออะไรนะ โยลิกอ่ะ อยากได้โยลิกมากกว่า เบลวันนี้เรา ไม่อยากคำโมเรโลว่ะเบลเนี่ย บึ้ม ถ้าได้ alune สองคือเราแบบสบาย เออขออนุญาต เนี่ย
Death is not always a release.
เราสี่ไปให้หมดได้ เก่งป่าวะสี่ไปให้หมด โชจินโมเรโลอ่ะ โอ้ถ้าอยาก win streak ก็ต้องสแลมปะไม่อยากสแลมปะผมยอมเสียสตรีก็ได้นะ เพราะผมรวยอยู่ยี่สิบบาท แย่หรอกมั้ง สี่เบเฮ เบเฮ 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 เจอฟอร์จูน สวย เคลียร์ล็อตมา มันเป็น prismatic ปะ prismatic ปะที่มันมี มันมีสิทธิ์ มีนายไซฟอนปะมีนายไซฟอนมีสีลุงปะไม่มี
No one is promised tomorrow.
เฮชฟัน สวย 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 สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง อยากได้ augment โลรัวๆโอ้มันก็ต้องหยิบอยู่แล้วปะต้องหยิบอยู่แล้วอันเนี้ยใช้ใครดีวะ เนี่ยต้อง ต้องขายละ เออ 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 สีเบเฮสีอัมบราวมาดิ เฮ้ย คุณคุ้นบ้านคุณมันคุ้นเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ทำไมคุณมีดาเลียสถุงมือทองคำวะ นี่มาทางดูเอลิส แต่แสดงไอเทมเป็นเวท ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้สามลุงแบบ augment ลุงมันไม่ค่อยมี augment combat ดีๆ ผมรู้สึก ฟอร์จูน ตาฟอร์จูน โอ้ ต้องมีคนตัดนะเนี่ย ไม่งั้นไอ้ไอ้บ้านเนี่ยมันเล่นได้นะ โอเค บรรเลงเพลงเล่นแหละ คอร์เลนโอ้โหไม่ต่างเลย หกคอร์เลน เอาวะ หกคอร์เลนก็ยังดีกว่า หกคอร์เลนก็ยังดีกว่าไอ้นั่นวะ สิบมิติกวะ ลงอะไรเดี๋ยวเนี่ย คอกมอไป ไม่รู้เขาจะเล่นซ้ำเราป่ะนะ วันนี้เล่นโกสลี่ วันนี้เล่นตะหลิว เอ้ยเล่น ถ้วย ฟอร์จูนสองบ้าน บ้านหนึ่งแคทเอาแล้ว วิ่งเร็ว ว้าว ว้าว บ้านนี้แน่นจัด อุ้ย เรามี มีเคน มีไซรัส แล้วทำไมเขาไม่ลงไซรัสวะ เขาต้องเล่นไซรัสดิ อ๋อ ลงแล้ว นี่ไง เขามีไซรัสสองตัว เวลเจ็ด เบิ้ม ไคซะ ผมอยากเล่นเวลสิบตานี้ ว่าผมไปแอนนี่ลิเลียโอ้ผมมี level up โอ้โหแต่แบบนี้โคตรน่า reroll ไอ้นี่เลยวะ ลีซินนะ
The last time I ate a plant was never.
เอ่อ Invoker Cloud Invoker Cloud ขึ้นเก้าไซรัสอยู่ไหนวะ ไซรัสอยู่ไหนวะ ใจหนึ่งก็อยากโลใจหนึ่งก็อยากไปเลยเพราะว่ามี level up ต้องมีเซตไม่ก็ต้องมีเซตไม่ก็ไซรัสไปโลเวลเก้าชิวๆได้อยู่แอนนี่อะเซต
Wouldn't wish my fate on anybody.
เอ่อห้า invoke ถ้างั้นเราไม่ต้องเล่นเราไม่ต้องเล่นลิเลียไม่เราขึ้นเวลสิบลงหก invoke ได้ก็ใส่อาเซียแต่ประเด็นคือต้องเก็บตังค์ไปเยอะแค่ไหนวะแล้วไซรัสผมไปไหนวะ โยลิกสอง ไซรัสสามตัวอยู่นี่ บ้านนี้ไม่มีไซรัสมีแค่บ้านนี้เล่นไซรัสสามตัว โอเคมาละ ไม่ต้องขายเลย อยากขึ้นสิบควรให้ใครวะเซตหรือไซรัสวะ หก Umbral ห้า Invoke ถ้าผมขึ้นเวลสิบได้ก็จะเป็น 6 Umbral หก Invoke ซึ่งมันน่าจะเจ๋ง ใช้เงินเท่าไหร่ ใช้เงินสี่สิบเอง เก็บแป๊บเดียวได้ละ แต่จริงๆเราถ้าเราเจออาเซียเราก็ใส่อาเซีย ก็ได้หก Invoke แล้วนะ นี่เราเร่งของออกได้แจ่มเลย เสียดาย Augment Augment มันแบบมันขึ้นสิบแบบใช้เงินแค่ใช้เงินแค่ใช้เงินแค่สี่สิบบาท ในการขึ้นเวลสิบห้าหนึ่งอ่ะ มันมันน่าสนใจนะทุกคน แถมเราแบบเด้งของก็ได้แบบชิวๆอ่ะ ไม่มีอะไรดีเท่านี้แล้วอ่ะ โอ้ยไซรัสมันไปหมดแล้วป้าไอ้ไอ้นี่ก็เล่นไซรัสไซรัสไปแล้วหกตัว ต้องมีคนตายอ่ะ เซตหย่อเนี่ยต้องตายก่อน มาดิ มาดิ Invoke อ่ะ ผม Invoke อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพูดผมพูดเล่นไม่ต้องมา ไม่ต้องมาจริง ไม่ต้องมาจริง เออ เลือดผมเยอะสุด หลังคีบขึ้นสิบ พร้อมกับเงินที่แบบ แม่งไม่มี แม่งไม่มีเงินสักกระแดง ผมไม่หวังไซรัสแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเอาของให้เซตวะ ผมไม่รู้ไซรัสมันจะสองตอนไหนอะ ใครสองก่อนแล้วคนนั้นอะ โอเคนิดเดียว นิดเดียวขึ้นสิบ ของแทงเราน้อยเนาะ แต่ของ damage เราก็อยากได้เพิ่ม อันนี้เรายัดของไปเลยเพราะว่าเราเด้งของได้ สู้ได้ป่ะอันนี้บ้านไซรัส ไซรัสสอง ไซรัสเมดลูกประคำด้วย รีบฆ่าไซรัสก่อนที่มันจะแปลงร่าง เออ สวย สวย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 เลิศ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  อืม ฮึบลงเท ไม่เจออะไรอูเดียไหม
I channel the spirits I feel
อ่ะอูเดียมา โอเวลสิบอ๋อไม่ใช่ผมเอง ผมนึกว่าเขาเวลสิบ ตานี้ต้องที่หนึ่งหรอปะ โดนโดน อันนี้อะไร สังหารศัตรูแน่นอน ลิเลีย
Every flower blooms to be seen.
น่าเศร้าจังน่าเศร้าตรงที่ยังไม่ค่อยฮิตอะไรนะ นี่หกพอตเลนแล้ว จริงๆเราอาจจะต้องการของแทงมากกว่านี้ โอ้ไม่ไหววะ เฮ้ยหรือไหววะ อุ้ยไม่ไหวนิดเดียว อาเซียอยู่ไหนวะขออาเซียได้ปะ ขออาเซียได้ปะ ทุกคน ทุกคนมีอาเซียกันหมดเลยเหรอ วิตราอัมบอล อาเซีย ตาสตอรี่ตาอัมบอลเอาเอาไปทำอะไร พี่จิวเขาตาอัมบอล เพราะว่าเขาอยากได้ ชื่ออะไรนะเนี่ย เอลิเลียเอลิเลียสองดาว เอออาเซียผมมาอาเซียผมมาอาเซียผมมา อาเซียผมมา
Wouldn't wish my fate on anybody.
อาเซีย ผมมา ผมอยากได้อาเซียผมอยากได้อาเซียผมอยากได้อาเซีย ผมอยากได้อาเซียผมอยากได้ ผมอยากได้ไซรัส ให้เกียรติเวลสิบด้วยให้เกียรติเวลสิบด้วยเฮ้ย โอเคไม่มีใครให้เกียรติเวลสิบผมเลย ให้เกียรติ หกพอตเลน ติดไฟอะ โหของ อาเซีย บึ้ม หัวยัง โอ้ยแมวที่ไหนร้อง อย่าร้องอย่าร้อง อย่าร้องเฮ้ย แมวที่ไหนร้องวะ เฮ้ยคนนี้ยังไม่ตายอีกผมผมอยากได้ไซรัสจากคุณ คุณต้องให้ไซรัสผม ระหว่างลิเลียสองดาวกับอาเซียดาวเดียวผมควรเอาของให้ใคร เดี๋ยวผมต้องเอาของแทงบ้างละ damage ผมพอละ แรงจัดเลยวะไซรัสต้องมาได้แล้วมั้ง ถ้าอาเซียสองค่อยโยกของให้อาเซียแล้วนะ อืมบ้านคนนี้นี่ใช้ดูไปแล้วไซรัสก็ยังอยู่บ้านนี้คนเล่นไซรัสเยอะไปไหนวะ คนเล่นอัมบอลไม่ได้เล่นไซรัสเลยเนี่ย อะโลโลอะโลอะโล อะโลอะโล ไซรัสอะ
It only clouds the future.
Out of darkness is born a new.
อันนี้เราโยกของเนาะ โยกของเนาะ เราโยกของเนาะ แล้วก็ไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่ของแท้งอีกหนึ่งอัน ไอ้นี่ ไหวเปล่า เออซัดแม่งซัดแม่ง ซัดแม่งให้หมด ซัดแม่งให้หมด ไซรัสเหรอ เออมาดิมาดิ ไหนบ้านหกพอตเลนนะ ชนะมันยังไงวะ
Every flower blooms to be seen.
อุ๊ย ความโหดความโหดมาละ ขอที่หนึ่งเหอะตอนนี้มันบอร์ดมัน cap แบบไม่รู้จะ cap ยังไงแล้วทุกคน บอร์ดมัน cap แบบไม่รู้จะ cap ยังไงแล้วอะ คอทูชาออสหรอ อุ้ยไหวปะเนี่ย ไม่ไหวปะ เหมือนจะไม่ไหวเลยว่ะ ฉีดหน่อยฉีด Fucking shit ฮะ จริงๆมันควรเป็น เอ่อ ผมไม่รู้จะ ผมไม่รู้จะโลหาอะไรแล้ว เจอผี เจอผีก็ยังสู้ไม่ได้เลยปะเนี่ย
Trying to beat me, like trying to paint on water.
โหหกคอนเลนโหดจัด อืม อ๋อ ของให้เสร็จกันซีซี
The last man I hit a plant was never.
ผมไม่รู้จะหาอะไรอะ
Fate on anybody.
ชนะได้ปะ อืม โดนจับลงหม้อ โอ้ยไหวอยู่ปะเนี่ย ว่าเหมือนจะไหวมันจะไหวนิดนึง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 เพื่อนนิดนึง นิดนึงเออ ตายเลยไหมตายเลยเหอะเออ โอ้ย แคปขนาดนี้ ไม่ชนะก็ไม่รู้จะว่าไงละ Yes สามร้อยสามสิบแปดแต้มแล้วโอเคเส้นทางแกนมาที่ยาวไกล วันนี้พักก่อนเดี๋ยวสวยนะ ตานี้ Umbral เป็นเป็น Umbral หก Umbral หก Invoke ที่ประสบความสำเร็จ ฟินอยู่ ไปแล้วครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม subscribe นะครับ